สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง bangsocool วันนี้ผมก็จะมากินปลาหมึกลวกนะครับ นี่ปลาหมึกของเรา
แล้วก็น้ำจิ้ม
แล้วก็ น้ำจิ้ม นี่น้ำจิ้มของพวกเรา แซ่บ
แล้วเราไปกินปลาหมึกกันเลย
ๆมา ชิม
ร้อนนิดหน่อยไหมร้อนปะ
นี่
อันนี้ร้อนมาก ร้อน นี่
อืมอร่อย ปลาหมึกสดมากเลย นี่มีผักแล้วนะครับ แตงกวา อร่อยมากแซ่บ หนวดปลาหมึก จิ้มน้ำจิ้ม
ห่อเป็นแบบ เหมือนมือเลยนะ ร้อน ร้อนมากเลยนะคะทุกคน
อืม อร่อยอ่ะ กรอบกรอบเลย แซ่บมากเลย
น้ำแบบกรอบๆเหรอ
อืม อร่อย หนวด
กรอบอ่ะ
หนวดปลาหมึกจิ้มกับน้ำจิ้มอร่อยมากเลยอ่ะแซ่บเลย
ใช่มาก
อืม
นี่นะผัก พี่แบงค์
แซ่บ
กินปะกินผักนะ
แตงกวา แตงกวา
ขอ
อืม อร่อยกินกินอีกกินอีก
แบงค์กินผักเรื่อยๆยังจะได้โตโต
แซ่บแซ่บ
อันนี้อร่อยมากเลยนะที่ผมกินป่ะเสีย
แต่ว่า หนวดจะอร่อยกว่าเพราะมันกรอบ
อืมขอ
กรอบ อืม แซ่บ ผัก อร่อย
ปลาหมึก
อืมกินชิ้นนี้บ้างชิ้นนี้คือชิ้นส่วนตรงไหนก็ไม่รู้นะเป็นอย่างนี้
ผักอากาศเลยนะทำให้เราโตโตได้นะ
อืม
อือ
แซ่บมาก
หือ
น้ำจิ้มก็นัว อร่อยเลย
อือหือ กินผักหน่อยสิ อือหือ อือหือ
กินหนวดอีกดีกว่า อืมหนวดอร่อยกรอบๆ
เต็มปาก
อืม อืมเหนียวเหนียว
อืม
พักก่อน
อืม
นี่ แซ่บๆเลยครับ อร่อยมากเลย อืม แซ่บ ก็ต่อด้วยแตงกวา อืม ปลาหมึกอืมส่วนนี้จะเป็นแบบ ใสๆนะเอาจิ้มน้ำจิ้มเลย
อืม
แซ่บ
อ่ะ
ๆอืม
อือหือ
อืมกรอบมากเลยชิ้นเนี้ย แซ่บอร่อยมากครับเมนูของเราวันนี้ ไงอร่อยไหมวันนี้
อร่อยทำไมไม่กินผักอะไรบ้าง
มันอยากกิน ไปแล้วครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย ใครอยากให้ทำคลิปแบบไหนอีกก็คอมเมนต์ได้นะครับบ๊ายบา
บายบาย
ย